เอวเมสุตังเอกัางสมัยยามปะกวาภารานาสิยังอยู่เหัติอิศิปตะนเนมิกราเยตัตตะโหปะกวาปัญจาวาคีเยปิโกอมันเตสิทเวเมปิเกวิอันตาปภะจิตเตนะเสวิตภพาโยจายังฆาเมสุกามะสุขะเลกาโนโยโกติอีโนกามโผตุชนิโกอนันตโรยอนันตสันหิตโยจายังอันตะ ki ra-ma-tha-nu-yo-ko tu-ko-ana-ri-yo-ana-tha-san-hi-to e-te-te-pe-ka-we-u-po-han-te-an-u-pa-kam ma-ma-chi-ma-pa-ti-pa-ta-ta-ta-ka-te-na-a na ni ma ya, ya na ka ma เจ้าสาวพิกาวเวปัจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธเจักขุคานิยานคะลานิอุปสมัยอภินญญาสัมป o t ยอภิปทาญานิพพานญาสังวัตติอายะเมวะอริโยะทังกิโกมะโกสซยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปรสัมมาวาจาสัมมาัมมันโตสัมมาวาัจจิวสัมมาวายมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาว ภิกขเวมาถิมาปฏิปทาตถาคตเณรอาเปสัมปุทละจากุคคลานิยานะคลานิอุปสมัยอาปิญญายาสัมโพธยานิพานญาสร้างวัตติอิทังโคภะนภิกขเวทุกขังอริยะสัจจังชาติปิทุกขาจะลาปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขโทมะนัสุปัตยาสาปิทุกขา กิเตนะปัจจุปาทานะคันธาทุกขาอิทังโคปะนะปิกาเวทุกคาเนโรทุกคาทุกคาเนโรทุกคสัมมุทะโยอริยสัจจยายังตัญหาโพโนภเวกานันเทราคะสหกัตตาตัตระตัตราปินันทินีเสยยทิทัง พคเวทุกะนิโรธทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะธนายะอเสสะวิราคะนิโรธทจาโภปตินิสสัพโคมุติอนารโยอิทังโคปนภิขเวทุกะเมโรทกามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะ อาริโยอันทังทิโกมะโกเจยติทังสัมมาธิฏิสมาสังกปะสัมาวจจะสมมาคัมมนโตสัมมาอาชิโบสัมาวายโมสัมมาสติสมาสมาธิอิทังโกทุกขังอริยสัจจัติมีสิคเวบุเพอันนุสุเตสุธรรมิสุจักุอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอารโกอุทธปาธิทังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจัง าินเลยยันที่เมพิกเวผู้เพศอันนุสุเทสุทธรรมเนสุจักนอุตปาทิยานาอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโรกอุตปาทิทางตังโคปนิทางทุกขงังอริยสัจจันปะลินเลย ปิญญาตันติเมพิกาเวบุพเพอนันทสุเทสุธามิสุจักุงอุตปาธิยาณอุตปาธิปัญญาอุตปาธิเวชชาอุตปาธิอารโรโกอุตปาธิอิทานทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกาเวบุพเพอนันทสุเทสุธามิสุจักุงอุตปาธิยาณอุตปาธิปัญญาอุตปาธิเวชชาอุตปาธิอารโรโกอุตปาธิตางโกปัิญทางทุกขสมุทโยอริยสัจจัง

ໂປເປອະນຸສັດເຖທັມທທິເວຈາໂອຕະປາ เนโรโทอริยสัจจังสัจิกตันติเมพิกเวโบเพอนันุสตเดสุธรรมเมสุจักุงอุทมาอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอารมโกอุทปาติปิธานโกเนโรทักษะนีปฏิวัทาอาริยสัจจันติเมพิกเวโบเพอนันุสตเดสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานัง สุเทสุธรรมเมสุจักุงอุตปาิยานัอุตปาธิปัญญอุตปาิเวชาอุตปาิอารมโกอุตปาิทังโกปณทโขะนิโรธามิเีปฏิปทายสัจจัภาวิตนติเมพิกเวปุเพอนนโนสุเเมสุจักุงอุปาิยานัอุตปาิปัญญาอุตปาิเวชาอุตปาิอารโกอุตปาิยาวกีวันติเมิกเวอิมสุตเตตอริยสัจเส เอวันติปริวัตตังทวาทัสสะกาลังยถาพุตังยานัตสนางสุวิสุตังอโหสิเนวตาวหังปิกขเวสะเทวเกโรเกสมาระเกสพรามเกสาสมณะพรามณิยะปจชายะเทวมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมพธิงอภิสัมทโธปจัญญาสิงยะโตจะ โคเมพิกาเวอิมิสุจตโตสุอริยสัเจสุเอวันติปริวัตังทวาทัสสะกาลังยธาพุทธังยานัสสนางสุวิสุทังอโหสิทัตาหังพิกาเวสเทวเกโลเกสพรมาเกสัสสัมมาปราหมณิยาปชายาตเทวมนุสสายญานุตระังสัมมาสัมปวเถนะปิสัมพุทโธปัญญาสิงยานัจปณะ มะนาพจักวกิยาภิทูปะคะวะโตพาสิตังอภินันทุงอิสอิมัสมิงจะปะนาวยาะขนามัสมิงพันยะมานีนายสละมาโตโกนทันญสะวิระชังวิระวี โลธธรรมมันติปวติเตจะภะควัฏาธรรมะเจเกโพรมาเทวะละตุสัตถมนุสสาเวะสงเอตัรมภะควัฏาภาลานัสยังอิสิปัตเนมิกาทายอนุทะลังธรรมะจักังภาวติทังอาปาเทวติยังสามเณรนวะพรามณเณนวะเทเวนวะมาเรนวะพรามุนาวะเกนะจิวารโอคสัมมินติพรมานะ เทวานังสัตทังสุตวะจะตุมหาราธิกาเทวะสัทตมนุสาวเสสุงจะตุมหาราธิกานางเทวานังสัตทังสุตวะตาวติงสาเทวะสัทตมนุสาวเสสุงตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวะสัตตมนุสาวเสสุงยามานางเทวานังสัตถังสุตวะ ตุสิตาเทวะสัตตมนุสาวิสุขตุสิตานังเทวะนังสัตถังสุตวานิมานะงราติเทวะสัตตมนุสาวิสุขนิมาราตินังเทวะนังสัตถังสุตวะปารานิมิตตทวะสวัตดีเทวะสัตตมนุสาวิสุขปารานิมิต โลกตมินติอติหะเตนะคเนนะเตนะมคุเตนะยาวะพรามะโรกาสะโธอพุกขันชิอายสจะทะสสะหัสสโลกตธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเว